ลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ดาวประจำตัวย้ายจากภพวินาศซึ่งเป็นภพเรือนเสียหายมาอยู่ในภพเรือนที่ดี มีมาตรฐานเป็นเกษตรด้วย ดาวความรักเป็นราชาโชค อยู่ในภพเรือนแห่งความมีเสน่ห์ ดาวความรักเกิดใหม่อยู่ในภพการเงิน คนโสดสนิทพบรักกับคนฐานะดี ที่จะพากันไปร่ำรวย คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ระวังครึ่งเดือนแรกหน่อย เขาจะทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ แต่ถ้าคุณเข้าใจงานเขา ก็มีเกณฑ์สร้างเงินสร้างรายได้ร่วมกัน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าพื้นดวงความรักดี จะได้ทำมาหากินร่วมกัน รวยไปด้วยกัน ถ้าไม่ค่อยดี อาจต่างคนต่างทำงาน จนไม่มีเวลาให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนมิถุนายน ปี 2566 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำนายดวงโดยรวมหรือว่าดวงส่วนตัว เกดทำนายตามหลักสถิตินะคะ ไม่ได้มียานอย่างรู้นะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนี้ หรือว่าถ้าไพ่ใบนั้นใบนี้ออกมา ตามสถิติแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ดวงความรักจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 สถานะนะคะ ก็คือคนโสดสนิท คนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ อันนี้หมายถึงว่าคุณมีคู่กรณี มีคนที่คุณโฟกัสอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าคบกันแบบไหน ไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไร ก็เป็นสถานะนี้ได้เลย และสุดท้ายเป็นคนที่มีสถานะชัดเจนแล้ว ก็คือคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันชัดเจนแล้วนั่นแหละค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวมิถุนลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ามิถุน ดาวประจำตัวคือดาวพระพุธ ดาวความรักคือดาวพระพฤหัส ดาวประจำตัวในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 18 มิถุนายน อยู่ในภพเรือนเสียหายนะคะ อยู่ในภพเรือนวินาศ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนโสดสนิทให้โสดไปก่อนดีกว่า เพราะถ้ามีความรักในช่วงที่ดาวประจำตัวอยู่ภพเรือนวินาศเนี่ย บางทีจะไปเจอเรื่องปิดบังซ่อนเร้น บางทีจะไปเจอคนที่เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือคนที่เขาอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างอยู่ ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ ทำงานผิดกฎหมายบ้างละอะไรบ้างละนะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกเราแล้วเราเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนที่เสียเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยรู้ด้วย ตรงนี้เนี่ยให้อยู่โสดๆไปก่อน รอให้ดาวย้ายในวันที่ 18 มิถุนายนเนี่ยดาวย้ายแล้วจะย้ายมาอยู่ในจุดที่ดีมากๆเลย เข้ามาที่ลัคนาของตัวคุณเอง มีมาตรฐานเป็นเกษตร ทีนี้แหละจะไม่ได้โดนหลอกใครก็ตามที่เข้ามาแบบมีอะไร ลับๆล่อๆมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยคุณจะรู้คุณจะเห็นจะมาหลอกลวงคุณไม่ได้แล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆด้วยเพราะดาวความรักของคุณเนี่ยก็อยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือนมีมาตรฐานเป็นราชาโชคด้วยแต่ที่ให้ต้องระมัดระวังในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง18ที่ดาวประจำตัวอยู่ภพวินาศก็เพราะว่าดาวความรักของคุณก็โดนดาวราหูซึ่งเป็นดาวแห่งกิเลสเป็นดาวแห่งอันธพาลเป็นดาวแห่งคนเจ้าชู้เข้ามากลุ่มดังนั้นถ้าเกิดว่าดาวของคุณเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่เสียหายบางทีคุณจะมองไม่ออกว่าคนนี้เจ้าชู้คนนี้เป็นคนมีกิเลสคนนี้เป็นคนที่เข้ามาหลอกลวงติดเกมติดการพนันติดเที่ยวอะไรพวกนี้ค่ะซึ่งมันอาจจะทำให้คุณอาจจะไปหลงรักเขาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นการสานสัมพันธ์ที่มันมีความปวดหัวถ้าเจอคนแบบนี้รอนะคะรอให้ดาวประจำตัวของคุณมาอยู่ในจุดที่ดีก่อนคุณจะมองเห็นมันจะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าดาวประจำตัวเป็นเกษตรมีเสน่ห์มากๆแถมดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสยังมาสถิตอยู่ที่ภพเรือนที่ดีด้วยมีมาตรฐานเป็นราชาโชคแล้วก็อยู่ในภพเรือนการเงินด้วย เมื่อดาวความรักเกิดใหม่เป็นราชาโชคทำให้คนโสดสนิทมีโอกาสที่จะได้แฟนอยู่แล้วแล้วแฟนที่มาพร้อมกับการที่ดาวความรักเกิดใหม่อยู่ภพการเงินดาวความรักอยู่ภพลาภะภพแห่งความสำเร็จภพแห่งความมีเสน่ห์และเป็นราชาโชคจึงส่งเสริมให้ชาวมิถุนน่าจะได้แฟนรวยน่าจะได้แฟนที่ชวนคุณไปทำมาหากินหรืออาจจะช่วยคุณทำมาหากินได้หรืออย่างน้อยเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินด้านการลงทุนหรือเรื่องของการทำงานได้ ทำให้นอกจากจะได้แฟนรวยแล้วเขาอาจจะนำพาให้คุณรวยไปด้วยค่ะเป็นช่วงเวลาดีๆแต่รอในช่วงหลังวันที่18มิถุนาก่อนนะคะจะมีคนดีๆเข้ามาฐานะดีความคิดความอ่านดีฉลาดปราดเปรื่องหาเงินเก่งแล้วก็มาสอนวิธีให้คุณทำงานสอนวิธีให้คุณหาเงินด้วยค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง18มิถุนายนต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเดินอยู่ในภพเรือนเสียหายแล้วก็ยังเดินผิดปกติด้วยนะคะดังนั้นมันก็อาจจะมีบททดสอบทางด้านความรักเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่คุณอาจจะใจร้อนไปหน่อยเพราะว่าดาวเดินเร็วและเดินเร็วอยู่ในภพเรือนที่เสียก็แปลว่าหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจชอบปะฉะดะพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะหาเรื่องคนรักได้ง่ายๆดาวคนรักเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่ดีแต่ก็เดินเร็วเช่นเดียวกันเดินเร็วไปจนถึงวันที่18มิถุนายนเลยก็มีโอกาสที่จะหัวร้อนหัวเสียด้วยกันทั้งคู่คนรักเนี่ยเขาจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการงานนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเว่นเว้อไปขอเวลาไปขอแบ่งเวลาจากเขาในช่วงวันที่1ถึง18เนี่ยไม่สามารถดึงเขาออกมาจากการงานได้อย่าไปขอแบ่งเวลาเขาจากการทำงานถ้าเขาอยากทำงานให้เขาทำไปเลยนะแล้วก็อย่าไปหึงหวงหวาดระแวงอะไรมากนักเพราะเขากำลังรุ่งเรืองเขากำลังเจริญเติบโตก้าวหน้า ก็ต้องสนับสนุนให้เขาทำงานนะเป็นกำลังใจให้กับเขาไม่ใช่ไปดึงเขาให้เขามาแบ่งเวลาจากการทำงานมาให้คุณแล้วพอหลังวันที่18มิถุนาเขาจะแบ่งเวลาได้ดีขึ้นค่ะโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดว่าพื้นดวงของคุณน่ะดีนะมีโอกาสที่เขาจะดึงคุณไปช่วยทำงานไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่ๆหรืองานเล็กๆคือบางทีเนี่ยศักยภาพของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปไม่ได้สามารถทำงานร่วมกันได้แต่ถ้าพื้นดวงความรักดีเนี่ยมันจะมีบางจุดบางตำแหน่งที่เขาดึงคุณไปช่วยได้งานในที่นี้อาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นงานประจำที่เขาทำนะคะอาจจะเป็นงานเสริมงานอดิเรกกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เขากำลังหมกมุ่นที่เขากำลังชอบอยู่แล้วกิจกรรมนั้นหรืองานอดิเรกนั้นๆเนี่ยมันอาจจะนำพาไปสู่การสร้างเงินสร้างรายได้ได้ทำให้เขาโฟกัสกับมันอย่างมากเลยแล้วคุณอาจจะเป็นตัวช่วยหรืออย่างน้อยถ้าคุณไม่สามารถจะช่วยงานเขาได้เลยคือไม่มี skill อะไรเกี่ยวกับงานเขาเลยแต่คุณจะเป็นกำลังใจให้เขาและเขาก็ต้องการกำลังใจจากคุณค่ะถ้าพื้นดวงความรักดีแต่ถ้าพื้นดวงความรักเสียมันก็ไม่ได้มีเกณฑ์เลิกลาอะไรกันหรอกค่ะในช่วงเดือนนี้นะถึงแม้ว่าดาวประจำตัวคุณจะอยู่ในภพเรือนที่เสียหายก็ตามเพราะดาวความรักยังเป็นราชาโชคดาวความรักเกิดใหม่ดาวพระศุกร์ยังเป็นราชาโชคมันพยุงเอาไว้ให้ยังไงความรักยังไปต่อได้เพียงแต่ว่าเขาจะไปมุ่งมั่นทำงานแล้วพอพื้นดวงคุณเสียเนี่ยนั่นแปลว่าเขาจะไม่ได้สนใจคุณเลยไม่ได้ดึงคุณไปช่วยทำงานเลยหรือบางทีคุณอยากไปช่วยเขาก็อาจจะกันออกไปเพราะอาจจะรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้หรอกกลัวงานเขาเสียบ้างละอะไรบ้างละอันนี้ในกรณีที่พื้นดวงเสียนะคะก็จะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันแต่เขาจะสร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะและในช่วงปลายปลายเดือนก็คือหลังวันที่18พอดาวประจำตัวของคุณเดินดีแล้วเนี่ยคุณก็จะได้เห็นว่าเงินหรือรายได้ที่เขาสร้างมาเนี่ยเขาก็แบ่งปันคุณแหละค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำงานร่วมกันดังนั้นอดทนหน่อยในช่วง18วันแรกของเดือนที่เขาอาจจะไม่ได้ให้เวลาคุณไม่ได้ดูแลเอาใจใส่คุณเขาไปมุ่งมั่นในการทำมาหากินถ้าเกิดว่าเขาได้เงินได้รายได้ได้โบนัสอะไรพิเศษพิเศษมาไปปลายเดือนมีโอกาสจะได้ไปสังสรรค์ร่วมกันฉลองร่วมกันเขาก็จะให้เวลาคุณมากขึ้นได้ในช่วงปลายปลายเดือนค่ะ
ยังไงรบกวนฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
มาต่อกันที่ไพ่ค่ะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ใบแรกคือไพ่ของความรักดีๆดังนั้นมีโอกาสจะพบรักกับใครบางคนที่คุณรู้สึกดีพบปุ๊บแล้วก็รู้สึกดีปั๊บรู้สึกคุ้นเคยแถมคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์และเป็นคนฐานะดีมีเงินถุงเงินถังเป็นคนรวยหรืออย่างน้อยถ้ายังอายุน้อยอยู่อาจจะไม่ถึงขั้นร่ำรวยมหาศาลแต่เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีหรือถ้ายังอยู่ในวัยเรียนก็เป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งคือดูดีเลยแหละแล้วก็เป็นคน popular ด้วยนะคะคนนี้เนี่ยจะมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานหรือตั้งใจในการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างชอบทำกิจกรรมแล้วก็ มุ่งมั่นกับสิ่งเหล่านั้นด้วย ถ้าเกิดว่าคุณเจอแล้วคุณรู้สึกดีกับเขาแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็เมียงมองเมียงมองคุณอยู่เนี่ย อันนี้ต้องรอในช่วงหลังวันที่ 18 นะ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยดวงยังไม่ดีเฉยๆไปก่อน รอหลังวันที่ 18 ก่อนนะคะ หน้าไพ่นี้นะ อ่านแบบนี้นะ ก็คือพอหลังวันที่ 18 มีโอกาสเจอแล้วเนี่ย คุณค่อยๆเข้าไปสานสัมพันธ์กับเขาในรูปแบบของการพยายามจะไปคุยเรื่องการงาน หรือเรื่องกิจกรรมอะไรก็ตามที่เขากำลังหมกมุ่นอยู่ ตรงนี้จะทำให้เขาสนใจคุณ แล้วอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ อาจจะต้องเป็นคุณนะที่เข้าไปก่อน แต่ว่าไม่ถึงขั้นอาจจะไม่ได้เรียกว่าเข้าไปจีบนะ อาจจะใช้คำว่าเข้าไปสานสัมพันธ์ก็ได้ สมมุติว่าคุณอาจจะเป็นคนขี้เขินขี้อาย แต่ถ้าคุณไม่เขินไม่อายก็เข้าไปจีบนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเงียบๆ ขี้เขินขี้อาย เราไม่ต้องคิดว่าเราเข้าไปจีบเขาก็ได้ค่ะ เราคิดว่าเราเข้าไปแบบเพื่อน เข้าไปชวนคุยในกิจกรรมที่เขาทำแล้วเราก็รู้สึกสนใจ แล้วเรารู้ว่าเขาสนใจมันอย่างมาก ตรงเนี้ยมันจะ grab attention ของเขานะ เขาจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราสนใจในสิ่งที่เขาชอบในสิ่งที่เขาทำ และสิ่งนั้นมันกำลังจะสร้างเงินสร้างรายได้ได้ เขากำลังมุ่งมั่นอยู่กับการสร้างเงินสร้างรายได้นะคะ เนี่ยเขาได้ไพ่เหรียญ แปลว่าตอนนี้เนี่ยกำลังคิดอยู่กับเรื่องของการเงินเลย และจริงๆแล้วเขาก็มีเงินถุงเงินถังอยู่แล้วด้วยนะ คนนี้โปรไฟล์ดีเลยค่ะ ถ้าคุณเข้าไปแบบนี้นะ มีโอกาสจะสานสัมพันธ์กันได้ โดยใช้สิ่งที่เขาสนใจนั่นแหละ เป็นตัวกลางที่จะทำให้คุณกับเขาได้คุยกันเรื่อยๆ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยถือว่าก็ค่อยๆพัฒนานะคะ เพราะยังต้องเจอไพ่ Justice และยังมาจบด้วยไพ่ Strength นั่นแปลว่ายังไม่ได้ถึงขั้นเร่งรีบพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้เร็วนะ จริงๆดูจากดวงดาวเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ชื่อว่ามีแฟนในช่วงปลายปลายเดือน แต่ถ้าดูจากไพ่ผสมเนี่ยไพ่ดูจะดึงเอาไว้ก่อน ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นนั้น อาจไม่ถึงขั้นเรียกว่าแฟน เพราะอะไร เพราะว่าเขาไปมุ่งมั่นอยู่กับการหาเงิน จนบางทีเนี่ยไม่ได้ใส่ใจในการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรกับคุณเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วถ้ามีปฏิสัมพันธ์กันก็จะได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเกี่ยวกับการงานที่เขาทำเกี่ยวกับการเงินที่เขากำลังสร้างกำลังหานั่นแหละค่ะ แล้วก็ยังได้ไพ่ของการคิดพิจารณา นั่นแปลว่าเขากำลังมองหาคนที่นอกจากจะให้ความสุขทางใจแล้ว ยังต้องมีความเหมาะสมกับเขาด้วย ในแง่ของฐานะโปรไฟล์ก็ต้องพอๆกับเขาเหมือนกันนะโอเค เขาอาจจะร่ำรวย คุณอาจจะร่ำรวยได้ไม่เท่าเขา แต่อย่างน้อยคุณก็ต้องมีความมั่นคงในอาชีพ อย่างน้อยคุณต้องเป็นคนชอบทำมาหากิน ชอบทำงาน ชอบสร้างเงินสร้างรายได้เหมือนเขา เขาถึงจะชอบ ตรงนี้เขาก็จะรอดูก่อนว่าคุณเป็นแบบนั้นไหมนะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่ดำเนินไปก็เลยถูกควบคุม control ให้มันไม่สามารถไปไกลได้มากนัก อาจจะยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนชัดเจนถ้าดูจากไพ่นะ ตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่พื้นดวงของคุณละ ถ้าพื้นดวงดีก็อาจจะได้เป็นแฟนกันชัดเจน ถ้าพื้นดวงกลางๆไม่ถึงขั้นเสียอะไรแต่กลางๆก็อาจจะอยู่ในจุดที่ได้เป็นคนคุยแบบไร้สถานะ แต่ถ้าพื้นดวงเสียเนี่ยก็อาจจะอยู่ในจุดเป็นเพื่อนที่รู้ใจที่ทำกิจกรรมหรือว่าทำงานอะไรบางอย่างร่วมกับเขา แล้วสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นมันไม่มีเสียนะคะกับการมาคบหาคนนี้นะ อย่างน้อยถ้าคุณไม่ได้แฟน คุณก็ได้ใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน ที่มาช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณได้ อย่างน้อยก็รวยไปด้วยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะแฟนในฐานะกิ๊กหรือในฐานะเพื่อนก็ตามค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ไพ่นี่เตือนมาเลยนะคะ ไพ่ใบแรกคือในช่วง 18 วันแรกของเดือนมีโอกาสเปราะบางมาก ถ้าเกิดว่าคุณไปเว่นเวอร์ขอเวลาจากเขา เพราะเขาจะไม่มีเวลาให้กับคุณเลย แบ่งเวลาไม่ได้เลย เขาได้ไพ่2เหรียญนั่นแปลว่า balance ไม่ได้ แต่2เหรียญเนี่ยคือใจก็ยังประวันอยู่กับคุณ ใจก็ยังอยู่ที่คุณ ยังรักยังชอบคุณอยู่ แต่แบ่งเวลาไม่ได้เลยนะคะ การงานเป็นหลัก การเงินเป็นหลัก เอาใจไปอยู่ตรงนั้นก่อน ลึกๆยังรัก ลึกๆยังอยากไปต่อกับคุณ แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจตรงนี้ ก็พร้อมจะปล่อยเหมือนกัน แต่อาจจะปล่อยในช่วงครึ่งเดือนแรก เดี๋ยวครึ่งเดือนหลังก็วนกลับมานะ ถ้าไพ่เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีไพ่2เหรียญแปลว่า infinity อยู่แล้ว แล้วก็ยังมีไพ่ judgment ซึ่งแปลว่าบุญกรรมที่เคยทำมาร่วมกันเนี่ย มันยังไม่หมดไป ยังไงมันก็ยังต้องวนๆกันอยู่ แต่ในช่วง 18 วันแรกของเดือนเนี่ย ดูค่อนข้างจะลูกผีลูกคนอยู่เหมือนกันนะ บางทีก็ดี บางทีก็เสีย บางทีก็หายหัวไปเลย ไม่รู้เขาหายไปไหน จริงๆแล้วก็คือเขาก็ไปทำงานไปสร้างเงินสร้างรายได้แหละค่ะ เขากำลังโฟกัสเรื่องนั้นอยู่ แต่ว่าคุณเนี่ยจะขี้นอย จะขี้จุกจิกรำคาญใจได้ง่าย เหตุเพราะว่าดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนที่เสียหายยังไม่พอ ยังมีช่วงที่เดินผิดปกติอยู่หลายวันอยู่เหมือนกัน ทำให้บางทีคุณก็จะไปวีนเหวี่ยงเขา หรือบางทีคุณก็ไม่ได้ฟังเหตุผลอะไรของเขา บางทีเขาก็พูดเหตุผลมา ก็เป็นเหตุผลที่ดีนะว่ามันติดงานจริงๆเนี่ยติดลูกค้าด่วนนะ จำเป็นที่จะต้องไป เพราะนี่มันเป็นลูกค้าเงินแสนเงินล้านอะไรก็แล้วแต่เลยเนี่ยนะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าแหมทำไมจะต้องมาผิดนัดเรานะ บางทีเนี่ยเหตุผลเขาก็ฟังขึ้นนะ แต่อารมณ์ของเราอ่ะมันไม่พร้อมจะรับเหตุผลหรือตรรกะอะไรใดๆทั้งสิ้นดังนั้นเนี่ยคุณไประมัดระวังอารมณ์แปรปรวน ระมัดระวังความขี้นอย ความขี้หงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจของคุณในช่วง 18 วันแรกด้วยนะ แต่หลังจากนั้นน่าถือว่าดี ถ้าประคองกันมาผ่านวันที่ 18 ได้เนี่ยก็ถือว่าดีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ดี แล้วก็ตัวเขาเองก็จะแบ่งเวลาได้ดีขึ้น เขาอาจจะประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานอะไรที่เขาไปมุ่งมั่นอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกอ่ะ พอครึ่งเดือนหลังได้เงินมาแล้วก็มีโอกาสที่ได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน มีโอกาสที่จะกลับมาประสานรอยร้าวกันใหม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ควรจะต้องมีรอยร้าวเลยไงคะ คุณดูดวงเนี่ยคุณก็ทราบแล้วว่ามันมีโอกาสที่คุณจะอารมณ์ร้อนอารมณ์เสีย แล้วก็ไปตั้งแง่ใส่เขา ไปเล่นแง่กับเขา ไปหาเรื่องทะเลาะกับเขานะคะ ไม่พยายามจะเข้าใจว่าเขากำลังยุ่ง กำลังวุ่นวาย อยู่กับการสร้างเงินสร้างรายได้อยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปทำอย่างนั้นนะ แล้วเข้าอกเข้าใจและเป็นกำลังใจให้กับเขาด้วย ถ้าคุณเข้าใจงานเขานะ เผลอๆบางทีนะ เขาชวนคุณไปทำงานร่วมกันด้วยซ้ำ ร่วมกันสร้างเงินสร้างรายได้ แบ่งปันเงินให้คุณด้วยซ้ำนะ ตรงนี้ก็อยู่ที่คุณด้วยว่าจะปฏิบัติอย่างไรนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามในช่วงปลายๆเดือนถือว่าดีค่ะ เพราะทั้งดาวประจำตัวและดาวความรักมีมาตรฐานที่ดีทั้งหมดค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ อันที่จริงถ้าความรักของคุณดำเนินมาดีๆเนี่ยเดือนนี้คุณแค่ระมัดระวัง 18 วันแรกของเดือนที่คุณอาจจะนอยง่าย จุกจิกรำคาญใจได้ง่าย แล้วก็อาจจะขี้หึงหวงขี้หวาดระแวง และถ้าพื้นฐานของคุณเป็นคนเจ้าชู้ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเกาะแกะคุณ แล้วก็คุณอาจจะวอกแวกไปได้ เพราะดาวประจำตัวคุณอยู่ภพเรือนวินาศซึ่งแปลว่าคบซ้อน แปลว่าปิดบังซ่อนเร้น แปลว่าอึดอัดจุกจิกรำคาญใจ ทีนี้ถ้าพื้นฐานของคุณไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ มันก็ไม่ได้มีอะไร มันก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องจุกจิกรำคาญใจบ้างนะ คุณก็อย่าไปแพ้ดวงดาวมัน พอบอกว่าจะต้องจุกจิกรำคาญใจเนี่ยบางทีก็จุกจิกรำคาญใจไปก่อนเลยนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คุณก็รู้แล้วว่าดวงดาวมันอาจจะส่งผลให้คุณรำคาญใจด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ คุณก็หมั่นเอาใจนะคะ ไปหาอะไรทำให้มันอารมณ์ดี นั่งสมาธิฟังเพลงสวดมนต์ผ่อนคลายเยอะๆ ตรงนี้คุณก็จะไม่ไปแพ้ดวงดาวมันคือคุณอาจจะจุกจิกรำคาญใจเรื่องคนรักได้ง่ายๆ เพราะว่าคนรักไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่นั่นแหละค่ะ ไปมุ่งมั่นอยู่กับการทำงาน ทำมาหากิน สร้างเงินสร้างรายได้ ไพ่ประจำตัวคนรักได้ไพ่ของคนที่หวงแหนการเงินมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยเอาเงินไว้ก่อน เอาเงินเป็นหลักเลย เรื่องอื่นเป็นรองหมดเลย รวมถึงตัวคุณด้วย ถ้าต้องให้เลือกระหว่างไปทำงานเพื่อหาเงิน และคุณเขาจะเลือกไปทำงานเพื่อหาเงินนะ ตรงนี้อย่าไปน้อยอกน้อยใจอะไร เพราะในช่วงครึ่งเดือนหลังเงินที่ได้มาก็มาแบ่งคุณนั่นแหละค่ะ เอามากินมาใช้มาเที่ยวร่วมกันนะ ดังนั้นก็ปล่อยให้เขาไปทำงาน ทีนี้ถ้าพื้นดวงเดิมของคุณน่ะดวงความรักดี มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานร่วมกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกัน ไปปลายเดือนมีงานเฉลิมฉลองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพื้นดวงมันเสียนะ ก็มีโอกาสทีเดียว 1 ว่าคุณอาจจะวอกแวกนอกใจ เพราะดาวประจำตัวของคุณมันเสีย และเขาไม่มีเวลาให้ คุณก็เลยอาจจะใช้ช่องว่างตรงนั้นในการที่จะไปวอกแวก แต่ก็คงไม่ทำหรอกเนาะ เพราะว่าคุณคงไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะคะ คนนิสัยไม่ดีแบบนั้นก็คงจะไม่มาดูคลิปของเกดหรอก เพราะคลิปของเกดพูดในหลายๆคลิปอยู่แล้ว ว่าไอ้พวกรักซ้อน คบซ้อนเนี่ยนิสัยไม่ดี ไม่ควรทำ สุดท้ายมันจะไม่เหลือใครเลย ดูดวงส่วนตัวก็แจ้งเอาไว้ชัดเจนว่าไม่รับดูดวงของคนที่ทำผิดศีลธรรม คบซ้อน คุยซ้อน ไม่รับดู ไม่อยากได้เงินจากคนแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยถือว่าคนที่มาดูคลิปของเกดเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีศีลธรรม ก็คงจะไม่ทำนะคะ แต่อันนี้ก็อ่านไปตามดวงดาวให้ฟังก็แล้วกัน ว่าบางคนไม่มีศีลธรรมก็มีโอกาสวอกแวกนอกใจได้ แต่ถ้ามีก็ไม่เป็นอะไร แค่หงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แล้วก็ในช่วงปลายปลายเดือนคนรักก็จะกลับมามีเวลาให้ มีเงินมีรายได้อะไรที่หามา ก็หาเอามาให้ใช้ร่วมกันกับคุณนี่แหละค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ Meb eBook ค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปติดตามรับฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ